ก็ก็ขอบคุณครับที่ประชุม ก็ดูจากเงินรายได้ร้านค้าต่างๆนะครับมามาขาย เราจะจ่ายเบี้ยเลี้ยง
ได้รับงบประมาณจากกระทรวงการท่องเที่ยวและกีฬานะครับ ซึ่ง มากระตุ้น ให้บุคลากรกีฬานะครับ การ
อธิบดีกรมพละศึกษาเรียบร้อยแล้วครับ ในเรื่องนี้ก็ดำเนินการจัดให้กับทางกรมพละศึกษาอีกทีครับในอีกสองสามปีต่อไปข้างหน้านี้ครับ เชิญเลยครับ
นักกีฬาไม่ว่าจะเป็นระดับเยาวชนหรือว่าระดับทั่วไปนะครับ ในนั้นจะ
ก็จะมีกระแสเงินสดเนี่ยอยู่ประมาณแสนกว่าบาทในสิ่งที่สำคัญอันหนึ่งที่เรา คิดว่าสำคัญก็คือการปรับปรุงยุทธศาสตร์ของสมาคมกีฬาเรือพาย ให้ทันสมัยมากยิ่งขึ้น รวมทั้งแผนงานต่างๆที่เราจะดำเนินการในปี หกสี่ นี้ รวมทั้งอีก สองถึงสาม ปีต่อไป เราก็จะแจ้งให้ชมรมสมาชิกนั่นได้เตรียมตัวในการเตรียมนักกีฬาเพื่อทำเพื่อมาส่งมาแข่งขันที่รายการต่างๆที่สมาคมจัดในเป็นประจำปีครับ มันทำให้ ระบบบัญชีเนี่ยมันจะดูแล้วมันขาดทุนนะครับ เชิญต่อครับเลยครับ
ครับ ต่อไปคือเป็นงบแสดงฐานะการเงิน ของสมาคมจะต้องไม่ใช่กรรมการหรือเจ้าหน้าที่
ในช่วงการแข่งขันนั้นจะพ้นระยะเวลาที่เก็บตัวแล้ว เรายินดีเป็นอย่างยิ่งที่ได้รับทราบว่าในการเก็บตัวนั้น เราลดจาก สิบสี่ วันเหลือเหลือ สิบ วันนะครับ ก็เป็นสิ่งที่ดีที่ทางสหพันธ์ทางกีฬาโลกเนี่ยเขายินดีที่ว่าจะ ทำให้นักกีฬาเนี่ยสามารถเตรียมในการ จัดการแข่งขันหรือเตรียมตัวที่จะแข่งขันเนี่ย มีเวลามากยิ่งขึ้นครับ
ส่วนของสินทรัพย์อ่ะ เอ่อดู มันก็
การพัฒนาต่อยอดขึ้นไปนะครับ นี่คือแผนงานที่เราคุยกันไว้ด้วยว่า การไฟฟ้าด้วยครับ เพราะเรามีสามปาร์ตี้ที่เราต้องคุยกัน
คือเรา